พี่บุ๊กทอยห้าครั้งแล้วเราห้าคนรวมรวมแต้มไหมถ้าถ้าระหว่างพี่บุ๊กกับเราเราห้าคนนะถ้าถ้าเราห้าคนน้อยกว่าเราก็โดนทั้งห้าคน
แต่ละคนเนาะ แต่ละคนนะคือแบบไม่มีหวังแล้วอ่ะ
เราเรานัดกินข้าวไหมเรานัดกินข้าวแล้วก็กินข้าวคนละคำอย่างนี้ไหม
งั้นเอางี้เราให้ทุกคนน่ะไปฟังเพลงเราห้าสิบห้ารอบ
กูต้องมานั่งทำ challenge บทลงโทษดีกว่า เออ ลืมไปเลย กูไปท้าพี่บุ๊กมา แล้วกูแพ้ แล้วเออเกมแห่งความมืดก็คือกูต้องไปนั่งฟังเพลงพี่แกห้าสิบห้าเพลง วันนี้กูบอกเลยว่าคืนนี้เราจะได้นอนฝันเห็นแต่พี่บุ๊กแน่ๆเลย
แต่ไลฟ์บอลนี่คนดูไม่ซ้ำหน้าจริงนะเมื่อวานก็อีกสองเมื่อวานก็อีกคนวันนี้ก็อีกคน
ถือว่ายอด engagement มันดีเว้ย
ห้าห้าวันห้าคนเลยบอกเลย
เออเออแต่ว่าแต่ว่าคนดูก็สม่ำเสมอทุกวันเลยคนดูไม่ซ้ำหน้าแต่คนยอดคนดูเท่าเดิม <laughs> โอ้ยขำเยอะก็เจ็บคออีกที่ นี่ซีซีของคนดี
เผาไอ้หนุ่ม
โอ้ยยกยังสวย
ฉันเป็นอะไรไม่รู้ทำไมดนตรี
ให้ถ่าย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 
เป็นคนที่เขาไม่รัก
เยี่ย
อย่าว่าตัวเองคิ้วไม่ไม่ไม่
ย้ำใจไม่ค่อยถูกวู้แปลกจริงๆ
โอ้
คิดถึงเธออีกแล้วแปลกจริงคิดถึงเธอจัง
อย่าทำให้กูแบบว่าอยากจะร้องเพลงได้ไหม คือ
เฮ้ยแล้วมันเข้าได้ไงวะเฮ้ยมันเข้าเพลงนี้ได้ไงวะพี่บุ๊กก๊อฟนี่หว่าพี่บุ๊กก๊อฟนี่หว่าพี่บุ๊กก๊อฟเลยก๊อฟเลย ก็เลยแบบ
มันดูแปลกๆวะแม่งแบบว่าเป็นเป็นล้อนะแต่ใช้ขาวิ่ง
เรียบคนหน้าตาเป็น
อ่าจบยัง
เอ่อ
บอกไหลเป็น
ครูขนาดครูคณิตยังยอมแพ้อ่ะห้าสิบห้าเพลงนี่เราต้องใช้เวลากี่นากี่ชั่วโมงครับ
ไม่มีใคร
เนี่ยนี่น้องคำนวณมาให้แล้วถ้าเพลงละห้านาทีตอนนี้เหลือสามสิบสี่เพลง ตีเป็นนาทีก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนาทีตีเป็น
เกือบสองชั่วโมง
คือสองชั่วโมงห้าสิบนาทีสรุปกูต้องลงไปตีหนึ่ง
ไม่ไม่มึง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 ก็ไลฟ์ไลฟ์นอนฟังนี่ไง
พี่จะปิดไลฟ์หนีแล้วไม่ไหวแล้ว กูจะกูจะต้องอยู่กับพี่บุ๊กเหมือนเหมือนกูเดทกับพี่บุ๊กสามชั่วโมง
มึงจะมึงจะมึงจะเสียงเสียงเขาจะอยู่ในหูมึงตลอด
เออมันมันก็จะหลอนในหูมึงไปเรื่อย
ครั้งหน้ากูจะไม่ชนะเฮ้ยครั้งหน้ากูจะแพ้เฮ้ยครั้งหน้ากูจะเดี๋ยวทำไมทำไมกูพูดอย่างนั้น
ฮัลโหล
ไม่ไหวแล้ว
อะไรวะเกิดอะไรขึ้นมา
มึงมึงไม่เห็นสภาพกูไลฟ์เหรอตอนนี้กูชิดมุมแล้วตอนนี้
อ๋อ
กล้องแล้วเนี่ย
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงภาพจะตัดแล้ว
เอาละ
เอาหัวสีอะไรดีบอล
เรามาถึงครึ่งทางแล้วหัวแดงหัวแดง
หัวแดง เอาแดงเข้มแดงอ่อน
แดงเข้มแดงอ่อนอ่า แดงออกแบบเลือดหมูนิดหน่อยแต่มันก็แดงอ่ะ
เอา
แดงออกเลือดหมูจะได้
แดงพระอาทิตย์หรือแดงอรุณ
มันมีหลายแดง
แดง
เชิญรับชมสิ่งที่อ่าน่าสนใจนะฮะ แล้วส่วนกูจะไหลจะไหลลงไปเรื่อยๆนะ
กินข้าวก่อน
มองตามพี่ดีๆนะอย่าให้พี่หลับนะ
เดี๋ยวรอมันมืด
อย่าให้กูหลับนะเพื่อนเพื่อน <laughs> มึงช่วยดูกูด้วย
เราจะตีกรุงศรี
ครับครับสำหรับคนนักวาดรูปทั้งหลายนะเข้าไปรวมกันเยอะๆเผื่อเขาจะได้สร้างห้องวาดรูปให้
เออจริง
เออ
สาวาดรูปในนี้ในนี้คนดูกูก็จะไม่มีก็จะกลายเป็นคุยด้วยกันแทนเลย
เออก็ก็จะก็จะเข้ามาดูดิสแทนละ
ก็เนี่ยเข้ามาแชร์กันแบบใครว่ามานั่งคุยกันเพลินๆ
เออเอามาส่งไว้ในทอทอก็ได้
แชร์ เนี่ยมาแชร์แชร์ผลงานกันแชร์ผลงาน
แต่ว่าให้ให้บอลมันสร้างสร้างห้องส่งผลงานไว้เฮ้ยทำไมกูอยู่คนเดียวอ่ะ
เวลาแบบจะวาด fan art ใครก็มารวมๆกันจะได้มีกำลังใจ บางครั้งวาดคนเดียวแล้วเหงา
แอปเปอร์เพื่อนผมเขาบอกว่า เฮ้ย กูอยากมี community วาดรูปอ่ะ กูเบื่อมากเลย กูวาดคนเดียวเหงาเหงา พี่ก็เลยบอกว่า
นี่นี่คือนี่คือจากใจนี่คือจากใจเลย
พี่ก็เลยบอกว่า เอ้ย น้องๆกูที่ที่ไลฟ์กันเนี่ยมันวาดรูปนะ จริงเหรอ กูอยากไป community นั้นจังเลย
เออ
เนี่ยในวันนี้ก็เป็นไง ได้แล้วไงเปอร์เป็นไง พี่อะท้าทอยเต๋าอีกขอโทษ ขอโทษได้ปะล่ะ พอดีพี่มากับดวงไปหน่อยวะพี่บุ๊กก็เลยจัดเข้าให้ เฮ้ยแต่ว่ามันมีช็อตมีช็อตที่พี่แม่งได้แบบคิดว่าคิดว่าไม่สู้ได้แล้วพี่แม่งพี่แกแม่งเหนือขึ้นไปอีกอะกูละชอบจริงๆ สู้พี่แกไม่ได้เลย ไม่มีใครงัดพี่แกลงเลย <laughs> มีห้าขนาดห้าคนรวมพลังเป็น Power Ranger ยังสู้พี่แกคนเดียวไม่ได้เลย เฮ้ยใคร
เดี๋ยว
ใครมันมาวาดข้างๆวะ
ซึ่งกูตั้งแต่กูเวลห้าเดนดา
เนี่ย
ถ้ากูเจอมันไม่เล่นนะเว้ยเดนดากูดักไว้
อ่ะโคตรเท่ เฮ้ย เออจับมือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอลบขอลบของพี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือมันคือมันคือมันน่าเกลียดเกินอ่ะ
ใคร ใครมันวาดตาซ้อนกูวาดทำไม ก็มึงวาดช้าเราดูดิปั้นเฮ้ยจับมือกูแล้วจับมือกูแล้ว จริงจังมากฮะตาไม่เท่ากันอีกไม่เป็นไรฮะ เนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ <laughs> บิดตัวแล้วใครใครมันมาวาดเพิ่มให้กูเนี่ย <laughs> เนี่ย ขออนุญาตแตะอ่างนะครับขออนุญาตแตะอ่างนะครับผม <laughs> ไอ้ข้างบนคืออะไรวะเนี่ย ข้างบนข้างบนเฮ้ยพี่โตพี่โต พี่พี่โตเลย พี่โต กิมิโนโตะซะด้วยนะตาค้ำเลยนะตาตาค้ำด้วย อะไรวะน่า อะไรวะน่า โอ้โหถามว่าง่วงยังเหรอดูสภาพพี่ตาปรือจะแบบแบบ ลือไม่ขึ้นแล้วดิ ตาอย่างปรือดิ ปรือจับแต่แบบ แบบตอนต้นคลิปนี่คือแบบตาตื่นเลย เหลือแค่นี้ละตาเนี่ย ไม่แล้ว
ฝากไว้ให้เธอ โอ้ แววตาเธอตอนนั้นทำให้ฉันนั้นรู้สึกไม่นึกฝันมาก่อนเลยโอ้ ในตอนนั้นไม่กล้าแม้อยู่ในนี้แค่เธอมามองแค่เธอมามองเท่านั้นเธอคงจะรับรู้มันได้อย่างง่ายได้ เธอ คำนี้ที่เข้าใจกันแค่สองคน ไม่มีมา ความรักที่ฉันมีให้ทั้งหมด มันเลงอยู่ในนี้แค่เท่านั้น
ใครเห็นตาพี่บ้างวะพี่ยังไม่เห็นตาตัวเองในกล้องเลย ไม่ไหวแล้ว ตอนเนี้ย กับสิ่งที่เป็นอยู่ตอนเนี้ย มันไม่เหมือนกันตรงไหนวะ พี่ไม่เคยไลฟ์แล้วทรหดขนาดนี้มาก่อนเลย
สู้ๆนะพี่ เดี๋ยวก็จบแล้ว
มีเสียงจากสวรรค์มาพูดด้วยเหรอ
ไม่จบแล้วพี่สู้ๆฮะ
โอ้นี่เข้ามาให้กำลังใจกันเต็มเลยเหรอ โอ้โห
ใช่พี่พวกเราเป็นห่วงพี่
กูจะร้องไห้แล้ว อีกเพลงเดียวเท่านั้น เอางี้เอางี้เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ไปรอที่เตียงนะ
ไม่พี่กลับมาก่อนอย่าพึ่ง พี่
พี่เราใครจะปิดไลฟ์อ่ะ พี่เราใครจะปิดไลฟ์
ไปพี่บอม ไม่ต้องมาส่งนิ้วพี่ ไม่ต้องมาชูสองนิ้วพี่ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้
นี่กูควร ง่วงหรือควรกูควรเครียดหรือกูควรงงหรือ หรือกูควรรู้สึกยังไงวะตอนนี้ <laughs> โอเค กลับไปที่สวิตดีมต่อนะฮะก็ เรามาถึงจุดนี้นะฮะถือว่าเป็น ประสบความสำเร็จนะครับผม ก็ดีใจมากครับที่ทุกคนยังอยู่เป็นเพื่อนหกคนนะฮะ ขอบคุณมากขอบคุณน้องแอน แอนแอนบูนี่แอน แอนแอนมัมเออ น้องโย น้องเชียร์ น้อง เบล น้องคาโน และน้องบอมเราควรไปนอน นะฮะเราควรไปนอนแล้วตอนเนี้ย ฝากบอกพี่บุ๊กด้วยนะฮะใครที่ทักพี่บุ๊กไปบอกว่าผม ทำมันสำเร็จแล้ว ผมทำมันสำเร็จแล้วพี่บุ๊ก ทำได้ทำไมวะ กูทำไปทำไมกูจะไม่แพ้อีกแล้วพี่บุ๊ก ครั้งหน้าผมจะต้องชนะพี่ให้ได้ เชื่อมั่นในตัว ผมได้เลย หมดเลยแค้นฝังหุ่นพี่บุ๊กโดนแน่ คลิปนี้ จะลงช่อง ใน สักวัน <laughs> ไม่ใช่ช่วงนี้แน่ๆพี่แพ้พี่บุ๊กมาเว้ย เพราะว่าเราเดิมพันด้วยชีวิต นะฮะใช่พี่ว่าพี่จะ นอนแล้วนะฮะเอ้ยบ้าจริงกูไม่อาบน้ำเลย <laughs> ยังไม่ได้อาบน้ำเลยเขาบอกว่าถ้าจิตใจเราสะอาดเราจะไม่ต้องอาบน้ำใช่ไหมใช่นะงั้น เราจะเน่าไปด้วยกันครับ <laughs> โอเค นะฮะต้องไปแล้วจริงๆฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมีเรียนแปดโมงนะครับ